สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายพูดถึงเรื่องทองธรรมชาติ VS ทองขยะอิเล็กทรอนิกส์ นะคะ เราก็เรียนกันมาผ่านหลายเรื่องมาแล้วคราวนี้เราจะมาพูดว่าทองธรรมชาติกับขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันหรือใกล้เคียงกันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทองธรรมชาติเป็นโลหะสีเหลืองที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นที่นิยมและรู้จักของชาวโลกกันมานมนานนะคะ โดยมากเขาก็จะไปพบเจอโดยตามไหลลงมาผ่านลำธารแล้วก็จะมีการตื่นทอง แล้วก็ร่อนทองอะไรกันต่างๆนะคะ จะมีลักษณะที่หรือตำนานหรือนิยายคล้ายๆกันทำนองนี้ทั่วโลก อันนี้แอดมินได้แต่งกลอนทองทองเนื้อเก้านะคะ มาลองฟังเล่นๆนะคะ เป็นการอธิบายลักษณะของทองคำ ทองเอ๋ยทองเนื้อเก้า หนักแน่นนุ่มเหนียวนิรันดร์ เหลืองเข้มแวววาวโลหะ หน่วยคือกะรัตนั่นไง ใครรักใครชอบอยากมี สามารถละลายในน้ำ เอ อาร์ โอ้ทองกวาววาวเหลือง จนเป็นลาวามาหาเธอ เป็นเพื่อนกับควอตซ์เสมอ และเงินเทาเงาสะท้อนนั่นไง ทองโต๊ะโมะและทองบางสะพาน จักเยี่ยมเยือนเป็นเพื่อนกับทอง โอ้ทองคำ นำจินตนาการ ฉันรักทองมองทองฝันทองทุกวัน เรามาเราหาเพื่อพบทอง สุดท้ายทองนำเราบรรเจิดร่ำรวยเอ่ยนะคะ ทองคำนี้จะนำจินตนาการให้กับชาวโลกเวลาเห็น สมมติว่าไปเจอตอไหลมาจากภูเขาไฟไหลลงมาเห็นทองเหลืองก็สะดุดตาพวกเราแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็อธิบายครบถ้าเรียงเป็นข้อนี้ได้เป็นสิบข้อเลยค่ะในกรอนนี้แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะอ่าอันนี้คือลักษณะของทองคำนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูถ้ำทองนะคะ เดี๋ยว แนะนำนิดนึงว่าจำ YouTube ของช่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง Mining นะคะ จะพา เพื่อนๆและผู้ติดตามนะคะที่ชอบทองค้นคว้าทอง ก็ขอให้เข้าไปดูเข้าไปดูใน เก้าหนึ่งหนึ่ง Mining นะคะ เดี๋ยวจะพาดูถ้ำทองนะคะว่าทองคำที่เกิดจากภูเขาที่เย็นตัวลงแล้ว แล้วก็ผ่านเวลามานมนานมนุษย์ก็ได้เข้าไปขุดเจาะทองคำมาจาก ซึ่งเป็นทองธรรมชาตินะคะ ดูรูปก็จะอธิบายได้ชัด กว่ามากเลยนะคะ อันนี้เรามาดูเรามาที่ถ้ำทองกัน เดี๋ยวเราเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะว่าทองที่ภูมิทัศน์ที่อยู่รอบๆนอก ค่อนข้างจะเข้มนะคะ เป็นสี เขียวเทาเลยค่ะ แสดงว่ามี silver นะคะ มีทองแดงอยู่หนักนะคะ เห็นเหลืองๆข้างบนในถ้ำแล้วใช่ไหมคะว่า ทองน้ำตาลเข้ม อิ่มนะคะ ไปด้วยทองแม้ระเบิดเอาไปเลยค่ะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเสียธรรมชาติ <laughs> นะคะ ก็เห็นไหมคะ สีเหลืองนะคะ ถ้ำทอง ก็เมื่อก่อนก็ได้ยินในวรรณคดีพูดถึงถ้ำทอง พอมาศึกษาแล้วก็ทำ ก็เห็นถ้ำทองมีเยอะอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไกลมาก เราจะต้อง ดั้นด้นไปฝ่าอันตรายนะคะ ถ้าเมืองไทยนี่แอดมินคงเจองูหลายตัวแล้ว ถ้าเกิดไปหานะคะ ทางใต้ทางอะไรนี่ทองมีเยอะ นะคะ เห็นในถ้ำโตโมะพอ นักสื่อข่าวเขาขับมีคนพาเข้าไปดูทองก็มีตั้งแต่ตรงพื้นเลยค่ะ เป็นโคลนทอง แล้วผนังก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม ก็ถือว่า ถ้ำโตโมะนี่ก็เป็น mining เป็นเป็นเหมืองแร่เก่าที่ยังคงมีทองอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ดูสิคะสีเขียว นะคะ โอ้โห ทองทั้งนั้นเลย มีทอง มีเงิน มีทองแดงอยู่กัน นะคะ ค่ะ ผ่านจากถ้ำทองมาแล้วก็ คงจะเข้าใจนะคะว่า ทองธรรมชาติเนี่ย มันก็อยู่ในภูเขา ใน ใน สิ่งที่เป็นภูมิทัศน์ ภูเขาไฟ ใกล้ทะเล น้ำพุร้อนอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แสดงว่าเราจะค้นหาทองได้นะคะ มีน้ำพุร้อนมีน้ำตกอย่างนี้นะคะก็จะ เห็นทองนะคะคราวนี้เรามาดู ขยะอิเล็กทรอนิกส์เมื่อที่ผ่านมาได้พูดถึงโรงงานขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ยกตัวอย่างโรงงานก็จะได้ให้เห็นชัดและเข้าใจว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเกิดยังไงมันเป็นอะไรลักษณะเป็น ยังไงนะคะ นะคะอันนี้เราก็รู้ว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์มีแรมมี ซี พี ยู มีชิปมีอะไรต่างๆซึ่งบอร์ด คอมพิวเตอร์บอร์ดมือถืออะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมี ทองเคลือบอยู่แต่อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ว่ามนุษย์นั้นได้ค้นพบแล้วก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะเอาทองเข้ามาช่วยในพวกงานอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วคราวนี้ประชาชนชาวโลกก็ใช้กันเยอะใช้กันมากใช้สองปีก็ทิ้ง นะคะใช้ห้าปีก็ทิ้งเรียกเลยว่าผลิตออกมาไม่เคยพอกับความต้องการแล้วก็ทิ้ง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 อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนชาวสกัดทองและคนที่เป็นสกัดทองนะคะว่าก็มาเอาทองจากขยะอิเล็กทรอนิกส์กันอย่างที่แอดมินได้ทำคลิปอธิบายไว้วิธีการสกัดทองอะไรต่างๆอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องฝันหรือหลอกเลยค่ะมันมีจริงแล้วก็มีมากนะคะไม่ต้องไปดั้นด้นหา จากป่าหรือเข้าอะไรไปไกลอะไรให้น่ากลัวเราก็เอาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรวบรวมไว้แล้วก็รู้หลักการวิธีการนะคะอย่างที่มีหลายคลิปได้ได้แนะนำเสนอสอนนำไว้ก่อนแล้ว คราวนี้เดี๋ยวมาดู โรงงาน อิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้จะเป็นโรงงานเป็นตัวอย่างโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ของดูไบนะคะเนื่องจากว่าต่างประเทศเขาเขาไม่ค่อยมีกฎหมายอะไรเข้มมากก็สนับสนุนให้ทำนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่า ขยะโรงงาน ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ในโรงงานเขาได้จัดแยกวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วเขาก็มีอุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ มีเครื่องเครื่องบดเครื่องตัดนะคะ เรียกเลยว่า เป็นชิ้นเล็กๆเลย คือเวลาเราสกัดเนี่ย ถ้าเราทำวัสดุให้เป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะง่ายในการใช้น้ำยานะคะ อันนี้โรงงานนี้เขามีถุงที่เขาเรียกว่าออกโตปัสเหมือนกับว่าหนวดปลาหมึก เสร็จแล้วก็ใช้คนงานจัดแยก นะคะ จัดแยก ของแยกประเภท คัดเลือก ต่างๆนะคะ แล้วก็แถมยังมีระบบควบคุม มีกล้องดูว่าว่าขยะนั้นได้เดินตามสายพานไปอยู่จนจุดไหน นะคะ นี่ทำกันเป็น เรียกเลยว่าเป็นระบบเลยค่ะ เห็นไหมมีก็มียังใช้คนช่วยแยกช่วยคัดในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มีค่า เช่นทอง เช่นทองแดงอะไรต่างๆ เขาก็พอจะดูกันออกทองเหลืองนะคะ บลัสนะคะ ออกมาแล้วก็ พี ซี บอร์ด อันนี้เขา รูดในส่วนที่เป็นข้างหน้าตรง พี ซี ออกหมด แล้วก็เครื่องมอเตอร์นี่ก็จะพวกสนิมนะ The Octopus เห็นไหมคะ เขาจะมี ส่วนที่ รองรับเป็นหนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ยังเป็นเหล็กนะคะ อลูมิเนียมนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ก็ดูไว้เป็นแนวทาง ไว้นะคะ เวลาเราทำสมมุติว่าทำเองอยู่ที่เมืองไทย เราก็ไม่ต้องทำใหญ่โต อันนี้เป็นส่วนที่เป็นมีมีค่า เป็นส่วนที่ มีค่านะคะ อ่าโอเคนะคะ พอ จะ คิดออกแล้วนะคะ ในส่วนที่อ่า เป็น ทองธรรมชาติ แล้วก็เป็น ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทองขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็จะผนวกกับเทคโนโลยี แล้วผ่านการใช้งานและกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ขั้นตอนอย่างเมื่อเมื่อกี้วิดีโอเขามีการคัดแยก แล้วก็ในโรงงานก็จะมีเครื่องทุบบด แยกอะไรต่างๆ มีสายพานและมีระบบแยกที่ ใช้วางแผนอย่างดีมา แล้วก็คราวนี้อย่างพวกเราสมมุติว่าทำเป็นบุคคลเราก็ต้องรู้เทคนิคการสกัดทองชนิดต่างๆ เช่นสกัดแรมสกัด ซี พี ยู แล้วก็ยังต้องรู้ในรายละเอียดของของแต่แต่ละชิ้นว่า ชิ้นไหนมันมีทองมากนะคะ นะคะ คราวนี้พอเราคัดแยกอะไรต่างๆในส่วนที่เป็นสิ่งที่มีคาดว่ามีทองมากเราก็จะมาผลิตเป็นทองคือหนึ่งลอกทองเราก็ลอกทองผ่านมากรองทองผ่านมาแล้วเสร็จแล้วอย่างในรูปนี้เขาผลิตนะคะที่อันนี้จะอยู่ในคลิปในส่วนที่ว่าโรงงานมาเองเขากำลังใส่ เอส เอ็ม บี นะคะใส่ผงตกทองพอผงตกทองพอตกทองได้อยู่ระดับหนึ่ง นี่นะคะคือแอดมินหลงไหลมากชอบมากเลยค่ะโหนี่เยอะนะคะเนี่ยเขาก็เราก็จะได้น้ำทองที่รอตกทองพอตกทองเสร็จก็จะกลายมาเป็นทองโคลนนะคะคือในธรรมชาตินี้ถ้ามีทองโคลนอยู่ในในในถ้ำทองโต๊ะโม เวลาที่เขาพาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูเขาก็ถ่ายเห็นทองโคลนนะคะเนี่ยลักษณะทองโคลน นะคะพอ เอาทองโคลนทำแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นทองฝุ่นซึ่งทองฝุ่นนี้เราก็จะนำไปเผาด้วยบอแลกนะคะ ก็ลำดับขั้นตอนตามนี้เพราะว่าพูดซ้ำเยอะมากเลยนะคะวิธีการ สกัดทองทองธรรมชาติเวลาเราทำออกมาบางทีเราก็ยังต้องมาใช้ในระบบของพวก เคมีใช้น้ำยา เอ อาร์ เข้ามาช่วยนะคะเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบทองธรรมชาติและทองขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้พูดมาไว้หกข้อนะคะแอดมินเปรียบเทียบใครเข้าใจสามารถเพิ่มเติมให้อีกด้วยก็ได้ ทองธรรมชาติหนึ่งเกิดก่อนพร้อมอารยธรรมโลก นะคะทองขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็จะรวมเทคโนโลยี ถูกใช้งานเก่าแล้วหมดอายุก็เอามารีไซเคิลอีกทีนะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบทองธรรมชาติแล้วก็ขยะอิเล็กทรอนิกส์ ทองธรรมชาตินี้การลงทุนต้องเป็นเหมืองเพราะฉะนั้นลงทุนสูงเป็นร้อยล้านเลยค่ะใช้เครื่องจักรมากต้องสัมปทานคือในประเทศไทยเราเราเขาจะให้สัมปทานถ้าเป็นนายกนายขอเขาก็ทำไม่ได้เราก็แอบทำของเราเองต่างหากเงี้ยค่ะ ก็ อย่างนี้มันต้องเข้าป่าแล้วสำรวจนอนกลางดินกินกลางทรายยากลำบากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เราเพียงแต่แค่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าๆนะยึดอย่างน้อยอาสมมติว่าว่าหามาได้รวบรวมมาได้เราก็ทำส่วนบุคคลแล้วก็สกัดทองการลงทุนก็ไม่ต้องสูงมากหรอกเพราะว่าซื้อน้ำยาสกัดอะไรก็ไม่ได้ว่าแพงอะไรมากสำหรับที่เมืองไทยนะคะ สามถ้าเป็นทองธรรมชาติเขายังใช้ไซยาไนด์แล้วก็ปลอดในการตกทองจับทอง ใช้ไซยาไนด์ในการลอกบดละเอียดให้เป็นเล็กๆ เป็นอนูเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้ประหลอดในการจับทอง ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าทองอยู่ตรงไหน ก็ใช้ประหลอดเข้าช่วยนะคะ อันนี้ทองธรรมชาติ ส่วนในของทองขยะอิเล็กทรอนิกส์ข้อที่สามจะใช้น้ำยาอะควารีเจีย ท่านทั้งหลายคงรู้จักอะควารีเจียก็คือกรดไนตริก หนึ่งส่วน แล้วก็กรดไฮโดรคลอริกสามส่วนผสมออกมานะคะ ข้อที่สี่ก็พูดถึงก็เข้าถึงยากมี มีอิทธิพลมาเฟียเสียคือบางทีจู่ๆเราจะไป ร่อนทองตามแม่น้ำอะไรยได้ยินข่าวมาว่ามีนักศึกษาเข้าไปร่อนทองที่ลำน้ำบุรีเห็นว่าโดน ทำร้ายด้วยค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ของไทยเราเราจะไป ทำร่อนทองอย่างเช่นที่เขาพนมค่ะก็ถูกตำรวจจับอีกว่านู่นว่านี่อีกอะค่ะเข้าถึงยากค่ะเป็นอิทธิพลหมดเลยค่ะรัฐบาลก็กลายเป็นมาเฟียเป็นอิทธิพลอีกอะค่ะ ข้อข้อที่สี่เราเข้าถึงง่ายกว่าเพราะว่ามันซ่อนอยู่ในขยะอิเล็กทรอนิกส์เราเข้าใจเราทำเองได้ ได้เยอะด้วยนะคะไม่แพ้ในทองธรรมชาติและลงทุนต่ำ นะคะห้า สภาพแวดล้อมเสียแน่นอนระเบิด ระเบิดแดไม้เพื่อเอาทองขึ้นมานี้ภูเขาหายเป็นเป็นลูกเลยค่ะแม่สัตว์ป่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนค่ะอันนี้ กว่าจะฟื้นคืนสิ่งแวดล้อมดีก็ใช้เวลาเป็นสิบปี ข้อที่ห้าสภาพแวดล้อมเสียแต่ในในส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็สามารถใช้ระบบ fume scrubber หรือเครื่องดูดควันหรือทำอะไรที่ เราต้องคิดเผื่อว่าไม่รบกวนเพื่อนบ้านข้างเคียงในต่างประเทศเขามีระบบ fume scrubber ที่ดีๆเป็นตัวอย่างไว้เยอะอันนี้เราก็ นำเอามาปรับนี่นะอย่างน้อยก็มีพัดลมเครื่องดูดควันอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ใช้ได้แล้วก็การสกัดนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเราก็สกัดแบบปลอดควันพิษก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่หกก็เป็นปัญหากฎหมายถ้าหากว่าประเทศไหนเขาปล่อยให้ประชาชนทำนี่สงสัยหมดแน่เลยกฎหมายก็ยังต้องครอบคลุมไว้เพื่อ เอ่อ เหมือนกับว่าชั้นบนเขาได้สิทธิ์ได้สิทธิได้ประโยชน์กว่าอยู่แล้วล่ะค่ะ ของขยะอิเล็กทรอนิกส์นี้อย่าง หากเราทำถูกต้องเปิดโรงงานถูกต้องตามกฎหมายมันก็จะทำได้แต่ได้ข่าวมาว่าโดนปิดไปหลายโรงงานนะคะอันนี้เราก็คิดหนักไปนะคะ เรื่องข้อนี้อันนี้เป็นการเปรียบเทียบทองธรรมชาติและทองขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้ต่อมานะคะก็ไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ทองคำ Timeline of the Gold History นะคะ Gold ทอง as money ทองมีค่าดั่งเงิน ชาวโลกรู้อยู่แล้วว่ามีทองก็สามารถแลกเป็นเงินได้เยอะแยะนะคะ ดูจากไทม์ไลน์ที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็ก่อนคริสตศตคริสตกาลนะคะ สี่พัน บี ซี นะคะ ก็กำเนิดโลกมา พอโลกเย็นตัวนะคะ ทองคำแข็งตัวอยู่ตามภูเขา บางทีก็ไหลลงมาตามแม่น้ำนะคะ ก็มีอารยธรรมเกิด เช่นอารยธรรมอียิปต์ ไอคุปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ได้รู้จักทอง แล้วก็นำทองนั้นมาเป็นเครื่องบูชายัญ เป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆมานะคะ ผ่านเวลามาจนถึงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ คนก็รู้จักวิธีการนำทองมาใช้เหมือนกับว่าเป็นเงิน อย่างแล้วก็ในศาสนาที่เกิดขึ้น ศาสนาฮินดู อารยธรรมทางอินเดียและจีนก็รู้จักทองคำนี้มานมนานแล้ว ผ่านเวลาผ่านหลายศตวรรษผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมานะคะ ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีการผลิตเกิดน้ำยา เอ อาร์ หรืออควารีเจียนี้ขึ้นมาเพื่อละลายทองคำให้เป็นน้ำสีเหลืองนะคะ ซึ่งคิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อหลบหนีนาซีนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักก็ไปศึกษาในเรื่องการเกิดน้ำยา เอ อาร์ นี้ขึ้นมา พอในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ ในสมัยนั้นสหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีประธานาธิบดีนิกสันนะคะ เขามาประกาศจู่ๆก็มาประกาศบอกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ สหรัฐอเมริกาจะไม่ขึ้นกับทองคำ เราจะใช้ทองเงินของเราดอลลาร์เป็นเงินหลัก โอ้โห แน่นอน เพราะว่าสหรัฐอเมริกาตอนนั้นก็เรียกเลยว่าอาวุธสงครามอะไรต่างๆ เขาก็ถือว่าเป็นพระเอกแล้วก็มีมาก เขาก็ไม่ต้องไปขึ้นกับทองคำ เขาก็ขึ้นเงินเงินของเขา เงินดอลลาร์ของเขาก็จะต้องดี เงินบาทของเราก็กลายเป็นอะไรผงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้เป็นไทม์ไลน์ของปัจจุบันนะคะ ก็นำรวบรวมมาจากประวัติศาสตร์ของทองจากในอดีตนะคะ เห็นไหมคะว่าทองคำเหล่านี้ทุกคนหลงไหลแล้วก็ชอบมาก แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีระบบการคิดระบบเงินตราออกมาเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นเงินบิตคอยน์อย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งเกิดในปี สองศูนย์ศูนย์สี่ เอง เห็นว่าคนเล่นหาเงินหายกันเป็นหลายล้านเป็นล้านล้าน อันนี้ก็ขอเตือนว่าระมัดระวังด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องของ how to แล้วก็เขาก็คิดระบบอะไรออกมาใหม่ๆ ถ้าหากว่าเราขายไม่ทัน เราซื้อไม่ทัน มันก็จะไม่มีมูลค่าสูญหายไปเลย ก็เอามาลงทุนสกัดทองกันดีกว่าค่ะนะคะ ก็มาถึงตรงนี้ แอดมินก็ เอ่อขอเตือนในเรื่องการเล่นบิตคอยน์นะคะ มันเป็น how to เป็นตรรกะชุดใหม่นะคะ อันตรายอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีประโยชน์ร่ำรวยสำหรับทางต่างประเทศนี่เขาเล่นเป็น เพราะเขาเป็นแหล่งเป็นต้นนะคะ ของเราอย่าไปนั่นเลยค่ะ มาสกัดทองกันดีกว่าค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ อันนี้จับทองนี่ดีกว่าสกัดทอง โอ้โห ทองคำสองร้อยยี่สิบจุดสามกิโล อันนี้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ทองคำที่ไต้หวันมา ภูมิใจมากเลยกว่าจะได้ไปถึงที่นี่ก็ โอ้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยค่ะ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจทำออกมา คือเอาความจริงมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ ตกใจกลัวหลายท่านหลายคนหลายกลุ่มที่เข้าใจไม่ถูกในเรื่องของ เงินนะคะ ทองคำนี้เป็นเงินที่แน่นอน แล้วก็อยู่กับเรา มานมนานนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ